เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะคะ ไปที่ไหนไปที่ไหน ไปบนเขาใหญ่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะได้ใช้บริการรถสองแถวแบบนี้ขึ้นเขาใหญ่เพราะปกติเราจะขับรถขึ้นไปเอง แต่ทีเนี้ยทางเขาเราจะมีเจ้าหน้าที่พาไป โห รูปสวยจังเลย รูปสวยมากๆเลยอ่ะที่คนถ่ายเอาไว้อ่ะดูสิคะ โอ้
โอ้โหแม่นแม่น
เม่นตัวใหญ่อ่ะ
เฮ้ยวิ่งเข้าไปแล้วโอ้โห
วิ่งไปแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ
เลย
เขานิ่งเลย เขานิ่งเหมือนปูนเลยเอาหันมาแล้ว
บ๊ายบาย
เหมือนที่นาราไหมลูก
เออเหมือนที่นารา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเขาใหญ่นะคะ
ไปทำอะไรคะที่เขาใหญ่
ไปพักดูดอกไม้กับชมวิวค่ะ แล้วก็ไปวัดด้วยนะคะ
ในสนามว่า
เดี๋ยวเจอกันที่ห้องเขาใหญ่เลยนะคะ บ๊ายบาย
หนาวไม่มีหรอก
บ๊ายบาย
อ่า เรามาแวะทานข้าวที่ร้าน Mid Winter เขาใหญ่ก่อน
ถึงเขาใหญ่แล้วเหรอ
ก็นี่แหละเขาใหญ่นี่แหละเรียกว่าเขาใหญ่แล้วล่ะค่ะลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักกินข้าวค่ะ
ค่ะ ชื่อร้านอะไรคะ
ไม่รู้
ชื่อร้าน Mid Winter เขาใหญ่ค่ะ
ถึงเขาใหญ่แล้ว
คนมาเพียบเลยถึงเขาใหญ่แล้ว อ่ะเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เห็นไหม เจอต้นคริสต์มาสด้วย แล้วก็อันนี้ข้างในนะคะ ปกติมากิน Mid Winter เนี่ย จะมามื้อเย็นมากกว่านะคะ ไม่เคยมาตอนกลางวันเลยนะคะ
ตอนนี้เรากินอาหารเสร็จแล้วนะคะ
อ่ะกินอาหารเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เมนูของหนูก็เป็นเมนูประจำของหนูนะคะ คาโบนาร่า
ขาหมูเก็บไว้ด้วยนะ
อ๋อ กับคาโบนาร่า อร่อยไหมคะเนี่ย ทำไมกินไม่หมดเหลือเยอะมาก
หนูถักเปียได้นะ หนูรู้แล้วว่าถักยังไงหนูอิ่ม
เหลือเยอะมากเลยเพราะอะไรคะ ทำไมหนูอิ่มอะคะ หนูยังไม่กินอะไรเลยอะ
หนูกินตั้งแต่ในรถ
กินอะไรตั้งแต่ในรถแล้ว
ตอน
แน่ เด็กๆดูไว้นะคะ ห้ามกินขนมก่อนทานอาหารนะคะ ไม่งั้นเนี่ย เด็กๆก็จะทานอาหารได้น้อย ที่ Mid Winter นะคะ วันไม่รู้ว่ามีทุกวันหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามาเจอว่าเขามี street market นะคะ ก็จะมีร้านค้าเล็กๆ shop เล็กๆกันนะคะ มาตั้งบูธขายของนะคะ ค่ะ ก็มีเสื้อยืดนะคะ แล้วก็พวกหมวก แล้วก็เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ magnet นะคะ ร้านต้นไม้ก็มีนะคะ น่ารักเชียว ถ้าใครหิวก็แวะซื้อมันหวานได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นร้านของเล่น เคสมือถือก็มีนะคะ นี่นะคะ ที่พักที่เขาใหญ่ครั้งนี้ค่ะ ก็ลองจองผ่าน Airbnb ดูนะคะ ก็เห็นเป็นบ้านที่อยู่ใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวไม่ไกลมากนักนะคะ ส่วนโซนห้องรับแขกนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองดูนะคะ อ้าว อันนี้ห้องอ่ะโชว์ก่อน โชว์ก่อน โชว์
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
โชว์ก่อนเร็ว
ready
โอเค
steady go ทุกคนหลับตาทุกคนหลับตา หนึ่ง
อ่า เพราะอะไรเด็กๆถึงชอบคะ โอ้ เป็นห้องเด็กนี่เองใช่ไหมคะ
หนูอยากได้อ่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเอวานะคะ ใช่ วันนี้ลงบันไดจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะระวังตกบันไดเขามีราวบันได ด้วยนะคะเสร็จแล้วก็มีเก้าอี้นะคะ
เก้าอี้โบนะคะดูเพื่อนๆ
เก้าอี้โบเลย เสร็จแล้ว นี่ก็มีมิกกี้เมาส์น่ารักมากเลยค่ะโหน่ารักมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นเตียงนอนของเรา นี่ค่ะเตียงนอนที่เราจะมาเล่นวันนี้นะคะ
นี่ นี่
นี่กับเตียงนี่ค่ะเด่นเด่น แล้วขึ้นทางแบบนี้นะคะ แล้วทำแบบนี้ขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะตัวสูงกว่านาฬิกาแล้วค่ะ เราสูงเรากองไฟแล้วค่ะกองไฟสวยสีสันมากเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะ รีวิวอยู่นะมาม่า นี่ค่ะป๊าป๊า นี่ค่ะ ห้องของเราค่ะ ค่ะแล้วป๊าป๊าเปิดฟุตบอลด้วยค่ะ นี่ ประตูสวยมาก ทีวีกำลังเปิดนะคะดูนี่นะคะสวยมาก นี่บันไดมีแสงด้วยนะคะโอ้ยอะไร นี่ค่ะมีตู้เย็น
อ๋อกาอยู่นี่ กาอยู่
โหน่ารักมาก น้ำเปิดนะคะ นี่เครื่องซักผ้า
Washing machine.
แล้วนี่มันอันนี้นะคะสวยมาก อันนี้ไม่ขนมได้ ขนมค่ะน่ากินด้วย น่ากินมากเลยค่ะ นี่คือรูปภาพค่ะ
ขนมพี่ชาส่องพี่เอวาสิ
พัดลม
ส่องพี่เอวา
ส่วนเอ
พี่เอวาเป็น baby กับเป็นเป็น baby แล้วอ่ะ อันนี้แบบนี้นะคะคนนี้แบบนี้นะคะ
มามี มามี นี่ค่ะกลางค่ะ
ขนมไม่เอาสิ
สวัสดีค่ะเราจะไปไหนนะคะ
เราจะไปไหนนะ
ไปแอนิมอล
อาจจะไปส่องสัตว์นะคะ บนเขาใหญ่นะคะอ่ะพี่ชาเอวามา เตรียมตัว ออกเดินทางพี่ชาเอวา รีวิวหน่อยค่ะ อ่านี่ไงรถกระบะที่เราจะไปขึ้น ขึ้นเขาใหญ่นะคะป่ะ ขึ้นรถเลยลูกป่ะขึ้นรถ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะคะ ไปที่ไหนไปที่ไหน ไปบนเขาใหญ่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะได้ใช้บริการรถสองแถวแบบนี้ขึ้นเขาใหญ่เพราะปกติเราจะขับรถขึ้นไปเอง แต่ทีเนี้ยทางเขาเราจะมีเจ้าหน้าที่พาไป พาไปดู Animal ค่ะไม่ได้ไปใกล้ลูกไม่อันตรายนะคะ ก็จะเป็นทริปทัวร์ของที่พักที่เขาเอ่อมีไว้ให้บริการนะคะ เพราะว่าชาวต่างชาติก็มาพักเยอะอยู่นะคะอ่ะไป ลุย
นี่หนูโทรศัพท์หล่นนะไปด้วย เราอยู่ประเทศอะไรนะ
เราอยู่ประเทศอะไรนะ
ไม่ใช่หนูบอกว่า elephant อยู่สองประเทศ
ประเทศอะไรกับประเทศอะไร
ไม่รู้ว่า elephant อยู่เซียไง มาเลเซียใช่ใช่ใช่
แล้วก็อะไรอีก
ประเทศไทยค่ะ
ประเทศอะไรนะ
ประเทศไทย
มาเลเซียกับประเทศไทย จริงเหรอ
ย้ายกลัวช้างออกมา
ไม่มา นี่ ด่านที่จะขึ้นไปบน
อะไร
เขาใหญ่นะคะ เราต้องผ่านจุดนี้ก่อน แล้วก็จ่ายค่าผ่านทางค่าธรรมเนียมนะคะ อ่ารถที่เรานั่งมานะคะ เขาจอดให้มาตรงจุดชมวิวของเขาใหญ่นะคะ ตรงนี้เนี่ยที่เรามองเข้าไปเนี่ยก็คือป่าเขาใหญ่นั่นเอง อ่า อากาศข้างบนเย็นนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยเอ่อช่วงเดือนนี้ก็ยังอากาศเย็นๆอยู่นะคะ
อือฮึ
เห็นลิงเห็นเห็นเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยสองตัว
เห็นเนี่ย เห็นเอวาพิชา
เห็นลิงเรียกเห็นนั่งอยู่ตรงนี้สองตัว
ไม่เอามามีกลัว มามีกลัวมาก
ลิงสองตัวอุ้ยนั่นลิงมาตามพี่วาพิชาแน่เลย
อุ้ยลิงพี่ชากับเอวาลิงลิงลิง
ยังไงมาตามพี่วาพิชาแน่เลยนะ
โอ้ย ตอนนี้เรามาถึงตรงจุดของเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นบริการนักท่องเที่ยว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริการขึ้นไป เอ่อส่องสัตว์ข้างบนนะคะ เป็นเส้นทางที่ต้องเจ้าหน้าที่แล้วก็รถของเจ้าหน้าที่พาไปเท่านั้นนะคะ
ไหนหนูขอดูนะแม่
นี่ไง elephant elephant มาถ่ายกับ
มา
elephant กันเร็ว อันนี้ elephant ปลอมลูกไม่ใช่ elephant จริง จับได้ เอ้า
ก็ดูหน้าเหมือนของจริง
ไม่จริงหน่อย touch ให้ นี่ไง touch ได้ ไม่ใช่ของจริงลูก touch เลย touch เลย touch ได้มันเป็นของปลอมลูก จับได้ค่ะ <laughs> ของปลอม นี่ไง เราก็จะเข้าไปข้างในอาคารนะคะ เพราะเขาบอกว่าในนี้มันมี museum ด้วย เดี๋ยวเอวาพิชาพาไปชมนะคะว่า museum ข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ว่าจะสนใจเป็นพิเศษ คืออะไรคะ ดูข้างในกันดีกว่าว่าเขามี animal อะไร โอ้โห รูปสวยจังเลย รูปสวยมากๆเลยอ่ะที่คนถ่ายเอาไว้อ่ะ ดูสิคะ นี่ โอ้ มีนกเงือกด้วยอ่ะ
เนอะ
แล้วนี่ตัวอะไรคะ
ไม่รู้
โห คนเขาถ่ายกันเก่งจังเลยอ่ะ สวยจัง วิมี tiger ที่ที่เขาเป็น pretend ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ crocodile alligator กวาง
วันนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้คือฮิปโป ไม่ใช่ แมวน้ำ
นะคะอันนี้คือ painting มัม
อ่า นี่ไงลูกตัวชาห้ามจับนะเสือโคร่ง
ทำไมห้ามจับ
เสือโคร่ง
มันมีทำไมห้ามจับ
เขาห้ามจับลูกนั่นไงเขาเขียนมา don't touch เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันอันนี้แมวดาว
มันมี ไม่ได้มันมีเรายังไม่จ่ายตังค์
ไม่ใช่ เราเข้าไปดูได้ลูก เพราะว่าอันนี้ไม่ฟรี ถ้าจ่ายตังค์คือที่นั่งรถขึ้นไปดู กำลังจะไปขึ้นรถ
รถเร็วไหม
ของเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมลูกไม่ไม่เร็วค่ะ รถของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่จะพาเราไป
โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังมาเปลี่ยนรถตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับกำลังรีวิวไปด้วยฮะ
ลานจอดรถ
ลานจอดรถนะก็คือว่าขึ้นเข้าผ่านทางที่ขึ้นเขาใหญ่นะที่ทุกคนก็น่าจะรู้
อ่ะมันปิดกี่โมงนะตั้งแต่ตรงนั้น
ตรงนั้นปิดหกโมงนะครับแล้วขับขึ้นมาเรื่อยก็จะมาถึงตรงลานจอดรถนะเสร็จแล้วตรงเนี้ยเราต้องมาเปลี่ยนขึ้นรถซึ่งเป็นรถเหมือนกับเป็นรถที่ได้รับอนุญาตถูกไหมฮะที่รู้ว่าต้องขับไปตรงไหนเพราะว่าขับผมถามแล้วเมื่อกี้ว่าขึ้นขึ้นลงเนี่ยประมาณชั่วโมงนึงนะประมาณชั่วโมงหนึ่งเอ่อเขาบอกว่ามีช้างด้วยใช่เขาบอกว่า
ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ
อ่า
มีช้างด้วย
เขาบอกว่าเห็นช้างมาสองวันแล้ว
เห็นช้างมาสองวันติดแล้วเดี๋ยววันนี้ไปลุ้นกันว่าจะเห็นช้างไหมอันนี้ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
อ่า ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ปกติเคยแต่ขับขึ้นแล้วก็ขับลงไปไม่เคยมาเปลี่ยนรถแล้วก็เอ่ออะไรไปส่องสัตว์แบบนี้ดูนะ
อ่าป่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
อาจจะมีเจ้าหน้าที่นำให้เราด้วยนี่
ค่ะ
นะเดี๋ยวต้องฟังเจ้าหน้าที่
อ่า นี่นะคะพี่ที่ยืนอยู่
น้ำมัน
นี่นี่ว่ามีส่องสัตว์ก็คือว่านี่มีไฟฉายให้ด้วยเห็นไหม
เรามัน
ค่ะ
เพราะเราดูเก่งครับ
อ๋อสปอตไลท์
ส่องไฟ
อ๋อ เป็นสปอตไลท์
อ่าโอเคนี่เส้นทางแบบนี้ขับรถมาเองไม่ได้นะ
อ่าขับรถมาเองไม่ได้
เส้นทางแบบนี้คือขับรถมาเองไม่ได้
อืม
อ่าเป็นเส้นทางส่องสัตว์โดยเฉพาะ
ตรงนี้ อ๋อที่กางเต็นท์
อ๋อนี่เป็นลานกางเต็นท์ลานกางเต็นท์
อ่ะ
อ่าแล้วนี้คือต้องมาขออนุญาตใช่ไหมฮะ อ๋อแล้วแล้วเปิดให้กางตลอดไหมฮะ อ๋อเฉพาะปีใหม่ แล้วมันมีห้องน้ำไหมครับเนี่ย อ๋อ นึกว่าชี้ต้นไม้
อ๋อ
อ๋อ น่ะน่ะน่ะเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
นั่นไ
เขาเขาจะไม่
เลย
ง
ส่องไปที่ตัวไงเดี๋ยวตกใจไงเห็นไหม
เดี๋ยวตกใจ
อ่ากวาง
เห็นแล้ว
เห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
กวางเห็นไหมเห็นยัง
วิชามากัน
อ่า จริงก็เป็นรูปปั้นเขามาวางไว้
<laughs>
ไม่ใช่โอ้โหแม่น
โอ้
โอ้ยวิ่ง
แม่น
เม่นตัวใหญ่
แล้ว
แม่นตัววิ่งเข้าไปแล้วโอ้โห
อะ วิ่งไปแล้วอะ
มาเพิ่งเคยเห็นจริงๆเหมือน
โอ้ ย
ตัวใหญ่มากเลยอะมันไม่คิดว่าเม่นคือตัวเล็กๆ
กันนะเนี่ย
ไม่ใช่นะเม่นตัวใหญ่นะ
ต้องซูมไม่ทันด้วยนะ
ซูมไม่ทันน่ะ
ทัน
ย่า
เขาเห็นไฟไง เขาเห็นไฟไง
เขาก็เลยวิ่งหนีเพราะว่า
เขาเลยวิ่งหนีอ่ะ
สองเพราะว่าอะไรอ่ะ
เขาแสบตา
มาเมนี่คืออะไร
หิวใช่ไหม อ๋อเนี่ยเจอกวางแล้ว
เออ
อันนี้คือ
เออ
เขาก็หาอาหารของเขานะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนที่เขาจะต้องออกหากินนะคะ เราก็มาดูวิถีชีวิตของเขา
โอ้โห
อันนี้อยู่ข้างทางเลยอ่ะ
นี่ นี่เลยเห็นเห็นเลยนี่กวางนี่
ใช่ เห็นเลยเห็นเห็นเลย
ตัวเบลอเลย ฮัลโหล
เห็นเห็นเลยสวัสดีค่ะ เขานิ่งเลย เขานิ่งเหมือนปูนเลย เอาหันมาแล้ว
บ๊ายบาย
เหมือนที่นาราไหมลูก
เออเหมือนที่นาราเลยอุ้ยข้างบนก็มีข้างบนก็มีข้างบนก็มี
โอ้ยข้างบนก็มี
ใช่ใช่ นี่มัน
มันนี่มันรูปปั้นเลย
แต่ที่เขายังไม่มีเขานี่เพราะอะไรนะคะ
ตัวเมียไง
อ๋อตัวเมีย
คุณ
<laughs> ตอนนี้เราลงมาแล้วเนาะ เราลงมาจากรถคันที่ไปส่องสัตว์แล้วนะคะ
หนาวมาก
หนาวมาก <laughs> แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นรถของคุณลุงเพื่อกลับไปที่พักของเรานะคะ
ไม่ฉีดเลยเหรอ
ไป เดี๋ยวถึงที่พักเรามาจบคลิปกันอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย
บาย
อ่าลงจากรถเรียบร้อยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายคุณลุงนะคะ โอเค
บาย
เด็กๆมาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมาเที่ยวเขาใหญ่ช่วงนี้นะคะ ก็แนะนำกิจกรรมแบบนี้เพื่อพาเด็กๆเนี่ยไปเปิดโลก คล้ายๆ Night Safari ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะค่อนข้าง เรียลมากๆนะคะ เพราะว่าสัตว์อยู่ในป่าแล้วเราก็แค่ขับไปกับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ครั้งหน้าไปเที่ยวที่ไหนก็โปรดติดตาม หนูด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ อ่า กดไลค์ให้ด้วยนะ เยี่ยมเยี่ยมแบบนี้เลยนะ กดไลค์ กดไลค์ โอ้โห ดูสภาพแต่ละคนคือไม่พร้อมเลยนะคะ งั้นเอาละค่ะ วันนี้คุณแม่ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บา
บาย
ย